One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ จะไปบ้านคุณป้าคุณลุงนิดนึงนะคะ วันนี้วันเกิดแม่ป้าค่ะ แม่ป้าฝรั่งนะคะ ไปด้วยกันกับโตโต้เลยจ้า ลงบ้านแล้วเรียบร้อยจ้า เราก็จะไปขึ้นรถกันนะคะ เดินทางไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ไปกับลูกสาวหล่าเราเลยค่ะ จ้าทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่ในรถนะคะกำลังเดินทางจ้ะ จากบ้านโตโต้ไปบ้านลุงบ้านป้าก็ใช้เวลาราวๆ2 ชั่วโมงได้นะคะสำหรับการขับรถไปเองค่ะ เมืองไม่ใหญ่มากหรอกค่ะ โชเฟอร์ก็อยู่นู่นค่ะ สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
จ้าวันนี้วันธรรมดานะคะ รถก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับตามเส้นทางนะคะ เดี๋ยวโตโต้ก็จะถ่ายตามถนนหนทางให้ดูกันนะคะ ก็จะแวะระหว่างทางสักที่สองที่อยู่ค่ะ ค่อยตามไปด้วยกันนะจ๊ะ ต้นไม้ตามเส้นทางก็กำลังเปลี่ยนสีสวยงามนะคะ เดินทางเข้าสู่ใบไม้ร่วงกันแล้วค่ะช่วงนี้นะคะ วันนี้ท้องฟ้าสลัวนะคะ ข้างนอกอากาศตอนนี้ก็ 12 องศาได้จ้ะ
Hier is geen rood meer.
ดวงอาทิตย์หายไปไหนหมดคะวันนี้ดวงอาทิตย์อยู่ที่เมืองไทยอย่างเดียวนะคะ ทางเมืองไทยบ้านเราก็ส่งแดดมาทางเมืองนอกด้วยเด้อจ้า เดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ แวะเติมน้ำมันกันก่อนค่ะ น้ำมันเมืองนอกตอนนี้ก็ น้ำมันเบนซินยูโร 95 ลิตรหนึ่งก็เกือบ 2 ยูโรก็เกือบ 80 บาทนะคะ ดีเซลก็ 2 ยูโรกว่าค่ะ 80 กว่าบาทได้ต่อ 1 ลิตรนะคะ ยุคนี้น้ำมันแพงข้าวยากหมากแพงก็ว่ากันไปค่ะ สำหรับการเติมน้ำมันเมืองนอกก็อยากได้เท่าไหร่ก็เสียบบัตรเข้าไปนะคะ แล้วก็กดได้เลยค่ะว่าจำนวนเงินจำนวนลิตรเท่าไหร่ จะเติมกี่บาทกี่อะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการนะจ๊ะ สำหรับการได้พบได้เจอกันของญาติพี่น้องของแฟนโตโต้เองก็ถือว่าไม่บ่อยมากนะคะ ต่อปีก็ 2-3 ครั้งนะคะต่อครอบครัวได้เจอกันนะคะหรือว่าบ้านแม่ย่าเองก็เหมือนกันค่ะ เจอกันไม่บ่อยแต่ปีนี้ได้ยินว่ารวมกันช่วงคริสต์มาสที่บ้านโตโต้ค่ะเขาจะวนกัน มี 5-6 ครอบครัวเขาจะวนกันไปแต่ละปีแต่ละปีค่ะปีนี้มาตรง คิวบ้านโตโต้พอดีนะคะสำหรับวันเกิดป้าวันนี้นะคะก็เป็นวันธรรมดา แต่2 ปีก่อนเขาไม่ได้จัดนะคะปีนี้เขาอยากจัดเราก็ว่างพอดีพ่อใหญ่ก็เกษียณแล้วก็เลยได้ไปกันนะคะ สำหรับของขวัญของฝรั่งมังค่าเราก็ บางครั้งก็ช่อดอกไม้หรือว่าต้นไม้สำหรับในบ้านนอกบ้านก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนมากนะคะ ของขวัญของฝากแต่รอบนี้แฟนโตโต้เองก็อยากจะใส่ซองให้พี่ชายพี่สะใภ้นะคะก็เลยใส่ซองกันแล้วก็มีการ์ดอวยพรนะคะก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะสำหรับประเพณีธรรมเนียมของทางฝั่งยุโรปหรือว่าฝรั่งมังค่าค่ะ ออกจากปั๊มน้ำมันมาแล้วเราก็กำลังจะไปขึ้นทางด่วนกันนะคะ สำหรับงานเลี้ยงที่บ้านลุงบ้านป้าก็จะเริ่มบ่าย 2 โมงค่ะแต่โตโต้กับแฟนก็ออกมาก่อนนะคะเดี๋ยวโตโต้จะพาทุกคนไปแวะเมืองใกล้ๆบ้านลุงบ้านป้านะคะทุกคนค่ะ ขึ้นทางด่วนเรียบร้อยแล้วค่ะ คอยไปคอยมาอย่าให้เขาแซงได้เด้อเท่าเด้อ อากาศหัวเลี้ยวหัวต่อค่ะช่วงนี้นะคะ ด้านนอกก็มืดสลัวเสลียเลยค่ะวันนี้ โตโต้เองก็ยังเป็นหวัดอยู่นิดหน่อยนะคะเสียงแหบเสียงแห้งอยู่ค่ะ ตายข้างนอกฝนตกแล้วค่ะทุกคนค่ะฝนตกยุบยิบยุบยิบเลยค่ะ ว่าจะพาทุกคนไปแวะเที่ยวสักเมืองหนึ่งนะคะจะได้เห็นอะไรกันหรือเปล่าเนาะ ฟ้ามืดบ่พอยังมาฝนตกปรอยๆอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ สำหรับฝนตกทางประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็แตกต่างจากทางบ้านเรามากนะคะทุกคนค่ะ ทางบ้านเราตกหนักๆชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงก็หยุดไปนะคะส่วนมากฝนทางฮอลแลนด์ก็จะตกทั้งวี่ทั้งวันปรอยๆยุบยิบยุบยิบ ยิ่งฝนปรอยอากาศก็ ลงอีกต่างหากนะคะ ทั้งหนาวทั้งเย็นลงมาอีกเรื่อยๆอีกนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ บางวันก็ทั้งฝน ทั้งแสงแดด ทั้งหนาว 3-4 ฤดูประทะกันบ่อยมากค่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ จะสำหรับที่งานปาร์ตี้บ้านลุงบ้านป้านะคะ กับครอบครัวนะคะ โตโต้ก็คงไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะคะ พวกเขาส่วนมากเขาไม่อยากจะเข้ากล้องนะคะ ก็เหมือนคลิปก่อนๆโตโต้เคยพูดเรื่องครอบครัวของแฟนเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ย่าพ่อปู่หรือว่าใครทุกคนในครอบครัวเขาเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ เขาไม่อยากเข้าสื่อโซเชียลนะคะ แต่โตโต้ก็จะอาจจะถ่ายสัตว์ศาสตร์เผินๆให้เห็นนิดนึงนะคะ แถวหน้าบ้านแถวบริเวณบ้านเขานะคะ ทุกคนค่ะ ใกล้จะถึงเมืองบ้านลุงบ้านป้าอยู่แล้วนะคะ ทุกคน แต่ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจเลยค่ะ โตโต้ก็ว่าจะไปจอดที่เมืองนั้นก่อนนะคะ ถึงจะไปบ้านลุงบ้านป้า แต่ยังไงก็จะแวะเมืองกันอยู่ค่ะ เพราะว่าเรามาก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะแวะอยู่ค่ะ ฝนตกก็ช่างนะคะ ดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจเราก็จะแวะกันอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ
I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid
สะพานนี้ถ้าสังเกตดีๆก็จะเป็นสีรุ้งนะคะ เป็น7สีนะคะโตโต้ผ่านมาหลายสีแล้วค่ะ อีกไม่ไกลก็จะเข้าเมืองนี้แล้วนะคะ
There's no air left
ผ่านเข้ามาในเมืองแล้วนะคะ ทุกคนกำลังหาที่จอดรถกันกับพ่อใหญ่นิดหนึ่งค่ะ อากาศไม่ดีแต่เราก็มาแล้วนะคะ ก็จะพักตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงก่อนจะไปบ้านลุงบ้านป้าจ้า ด้านหน้าคือท่าเรือนะคะ ทุกคนค่ะนู่นค่ะท่าเรือค่ะ ดูจากด้านในรถไปเสียดายฝนตกนะคะ
Something I can't forget.
ตอนนี้กำลังพาผ่านเข้าเมืองนะคะ จะผ่ากลางเมืองนี้เลยค่ะเมืองเล็กๆริมแม่น้ำใหญ่นะคะสำหรับเมืองนี้ค่ะ ตอนสมัยแฟนโตโต้ยังเด็กก็เรียนหนังสือที่นี่นะคะ ไปมาเมืองนี้ตลอดค่ะ ออกจากเมืองไปประมาณ 5-6 กิโลเมตรก็ถึงหมู่บ้านที่ลุงป้าอาศัยอยู่และแฟนโตโต้ที่เกิดที่นู่นนะคะ อันนี้คือผ่ากลางเมืองค่ะเสียดายฝนตกนะคะ วันนี้เห็นวิวเมืองแบบนี้ล่ะค่ะ เสียดายข้างนอกฝนตกปรอยๆค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็จะพาชมนิดหนึ่งบรรยากาศก็ไม่เป็นใจก็ช่างหัวมันละค่ะเรามาแล้วเนาะค่ะ จะพักตรงนี้ราวๆครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนค่ะ ออกจากรถแล้วค่ะทุกคนพ่อใหญ่เอาร่มมารับพอดีเลยนะคะเอาร่มมารับนางเอกตรงหน้าประตูรถพอดีค่ะ ให้ชมวิวทิวทัศน์ด้านหน้านะคะเป็นแม่น้ำใหญ่นะคะหนึ่งในสี่สายหลักของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ สำหรับแม่น้ำนี้ชื่อว่าแม่น้ำอะไรยอด What the name from river?
De Maas.
The Maas แม่น้ำนี้มาจากกอมฝันวะ
Van Zwitserland.
มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคนค่ะ เป็นแม่น้ำเชื่อมต่อยุโรปหลากหลายประเทศค่ะ เป็นหนึ่งในสี่แม่น้ำหลักของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ ที่ผ่านเนเธอร์แลนด์ค่ะ ต้นไม้ก็กำลังเปลี่ยนสีโอ้ยฉันเสียดายวันนี้ฝนตกนะคะ มาถึงตรงนี้ยิ่งตกไม่หยุดเลยค่ะ แม่น้ำใหญ่มากค่ะ มายืนกินลมชมวิวฝนตกกันสองตายายนะคะ โรแมนติกนิดหนึ่งค่ะ ทุกคนค่ะ <laughs> พักตรงนี้กันครึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนจะไปบ้าน พี่ชายแฟนนะคะ เพราะว่าเรามาก่อนเวลานะคะกำหนดเวลาเขาบ่าย 2 โมงตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆค่ะ ถ้าเราไปเร็วมากเกินไปก็ ไม่อยากให้ลุงป้ามาเตรียมนู่นเตรียมนี่เยอะเกินไปนะคะ พี่น้องจะมารวมกันบ่าย 2 โมงค่ะ จ้าสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ถนนหนทางการเดินทางวันนี้นะคะ แล้วก็จะได้เห็นหน้าบ้านพี่ชายแฟนนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ
Bye bye. Kijk hier. Oh, we zijn laat, denk ik.
นี่ค่ะ ถึงหน้าบ้านพี่ชายแล้วนะคะ